ฮัลโหล
แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีจ้านนทยายากบ่
บ่ค่ะบ่ยากค่ะตั้งกล้องแล้วค่ะแม่ฝันแล้วบ่ค่ะ FC โทรมาถามอยู่เมื่อคืนนี่
ฝันแล้ว
ฝันว่าจั่งใดย่ามาหาบ่
แม่นแม่น ยาผู้ที่พาไปเอารถนั่นแหละ ผู้ที่ให้ไปสาวเอาใหม่นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าบ่มาหาโดยตรงได้ย่างกายแต่ว่าได้ยินเสียงก็จำได้
ค่ะ
ย่างกายว่าอันคันคิดพ้อลูกยามใดศูนย์ว่าซั่นเพิ่นว่าหวยก็
อืม
4004รถแล้วค่อยว่า บัดนี้เลขค่อยเก่งได้บัดนี้เลขค่อยเก่งไว้นี่ค่อยเก่งแต่เลขล่างเลขบนค่อยบ่ทันได้เก่ง เลขกี้นี่มันเข้าเลข หยังก็7โอ้63ค่อยเนาะ1163เลขรถเนาะ
แม่นเขาเลขรถค่ะแม่ 1163
เลขเก่งหันบ่เข้าบัดเท่านี้มันผิดแล้วมันสิเข้าเด้บัดเท่านี้ว่านี่
ข้างล่างมีหยังแม่
บัดนี้ เลขเก่งเลขวินหันมันมี045ไหม
ศูนย์มีสี่
045อ่ะ
มีศูนย์มีสี่มีห้า
จ้า เจ้าจะเห็นค่อยจักหน่อยบ่ ค่อยย่างมาป่ายางแล้วค่อยบ่อยู่ใกล้งานค่อยแล้ว แต่เบิ่ง
ค่ะ
งวดนี้แหละค่อยมั่นใจค่อยฝันแต่คืนที่แรก แล้วบัดนี้ค่อยบ่ เอามาเสี่ยงค่อยเราฝันได้กินข้าวเมื่อคืนนี้แต่ว่าไปกินข้าวเฮือนยาว่าซั่น
เสี่ยงตัวใดแม่เสี่ยงเลขตัวใดฝันบ่ได้กิน
ค่อยเสี่ยง40
เสี่ยง
อ่าเลขวินหันมัน045เด้อ
สี่ เลขวิน045นี่สิเขียน04
เออ
05 แล้วก็45บ่แม่
เออ แม่นแม่นโอ้ยเออเอาไล่ไว้ลองเบิ่งบัดเทื่อมันถูกแต่เมื่อนั้นมันยังออก23นะ
แม่นเลขมันชอบออกตัวเก่า
เลขวิน บัดนี้งวดนี้มั่นใจเลยว่าเป็น40เพิ่นโซกันเพิ่นย่างกายไปเสียงแม่ยิ่งแต่ว่าเสียงยาแน่นอน เพิ่นว่าคันคือพ่อลูกยามใดศูนย์เพิ่นว่า
อืม
พ่อลูกยามใดศูนย์ว่าซั่นโอ้ยวังเก้นั่นคันโทรมาอีกแฮงสิสักพักกันเสียเงินหลายอันหมู่ FC ก็ดิ อันเพราะว่าฝันว่าเพิ่นให้ไปสาวเอาไหมเนาะไปเฮียนสาวดึงเอาดึงเอาได้สองกระบุงว่าซั่น
ค่ะ
ที่ไหนได้ละเลขอยู่ในรถหันขี่อยู่คู่มือ
อืม อืม
โอ้ยจะแม่นเนาะจะแม่นซัวเนาะข่อยนี่ว่าเลขออกแล้วบ่เอาเจ้าถามอยู่อัน63เฮ็ดจังได๋ป้าไว้หั่นแหละหมู่โทรมากับป้าไว้หั่นแหละมันออกแล้วว่าซั่น
<laughs>
ใจใส่16ขนาดเลยบางอย่าง
ก็มันเพิ่งออกเนาะแม่เพิ่งออกได้งวดเดียวผู้ใดสิคิดว่าเพิ่นอึดตัวออกปานนั้นเนาะ
แม่นบัดนี้งวดนี้40แน่นอนเลย แต่ว่าเพื่อพิษเด้ออันนี้ก็พิษเป็นเด้อพี่น้องเอ้ยลิ้นในปากมันยังกัดเนาะ
ค่ะแม่น
พิษเป็นเด้ออีหยังเฮาก็ระมัดระวังเฮาสิเล่นเฮาต้องพิจารณาไผมีสูตรใดเอามาใส่กันเลย ไผมีสูตรใดเอามาใส่ศูนย์เลยเมื่อกี้นี่มั่นใจว่า61แน่นอนเด่น6เนาะ
อ๋อคันเลขล่างนี่คันวิ่งนะวิ่งศูนย์แม่นบ่แม่
แม่น
อืม
วิ่งกับวิ่งศูนย์ เลขบนเมื่อกี้นี่2กับ3ไว้ค่อยโอ้ยมาล่างเลยมันมี63อยู่ดิ อันอย่าง52 62 72 53 63 73หุ่นจะเป็นเลขล่าง
เลขฝันนี่ให้ซื้อ4004แม่นบ่ค่ะแม่
แม่น0440กับอัน05ก็ลองไว้แต่ว่าค่อยมัก40ตัวเดียวเลย
ค่ะเน้น40แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น คันสมมติว่าคันฝันจังซี่เฮาไปเน้นไหลบางทีนี่เน้น16 1163ค่อยพัดเอ้ยไปเอาแต่16กันออก11ค่อยก็บ่ถือ
แม่นค่ะ
ค่อยบ่ซื้อเลยค่อยเจาะตัวเดียวเลยมันตรงกับเลขวินหั่นนะ
อื
งวดนี้บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังดอกแต่ว่าฮู้อยู่แฮวฮู้แล้ว
ม
ว่าแม่นสิแม่นอัน0440นี่แหละ
แม่เอาไปเสี่ยงฝันน่ะ
ฝันได้ไปกินข้าว
40ฝันว่าได้กินข้าว แล้วเลข
แม่นฝันได้ไปกินข้าวเฮือนยาเมื่อกี้นี่ก็ได้เลขมากันยังว่าฝันที่ได้อันไปสั่งข้าวเป็นร้อยถุงค่อยว่า
กินข้าวเฮียนยาบ้านเลขที่ตัวใดแม่
บ่มีบ้านเลขที่แต่ว่าไปกินเฮือนเพิ่นจักอยู่ไสเฮือนเก่าๆว่าซั่น
เออแต่ว่าเลข
เฮือนเพิ่นซั่นแต่ว่าไปกินเฮือนเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มานั่งนำแต่ว่าเพิ่นสิเว้าได้ยินเสียงอยู่ในหูตลอดว่าเสียงยา ว่าไปกินข้าวเฮือนเพิ่น อันทางอื่นไปเอามาตรงกันมีบ่ ข้อยก็ทันได้เฮ็ดเบิ่งวันกี้นี่ อันติด2กับ3 1 2 3มาตัวหนึ่งบนบัดนี้มันต้องมาให้เห็นตัวหนึ่งแนวนี้นะค่อยเฮ็ดหั่นน่ะ
ค่ะ
ค่อยไปเน้นที่2ไว้งวดก่อนค่อยเน้นที่3ค่อยว่า83 63ก็มีค่อยกันยังบ่เอา63 73 83งวดก่อนหั่นเลขบน โอ้ยงวดวันกี้นี่ก็มี63ผัดเป็นเลขล่างแนวนี้ต้องคูณบนล่างเนาะ
ค่ะแม่นต้องคูณบนล่างย่าเพิ่นมาเพิ่นก็บ่เว้าหยังหลายแม่นบ่คะแม่
บ่เว้ายางกายโซกันสองคนเพิ่นไปสองคน
อืม
เพิ่นย่างกายเพิ่นว่าอันคันคือพ่อลูกมายามใดศูนย์เพิ่นว่า
อืม
อันตะกี้ฝันเริ่มฝันเห็นยานี่ที่แรกเพิ่นมาขอกระโปงอย่างเด้
ค่ะ
มันออก24เอาซองใบว่าซั่นเอาเลยว่าซั่นอยู่ข้างเฮือน เพราะว่าปีกายนี่มันตกไปยามแรงสิเราค่อยปิดหน้าอย่างค่อยละเก็บมาไว้ข้างเฮือนใส่กะละมังเต็มอยู่
ค่ะ
ค่อยละว่าคือว่าบ่ได้ปลูกยางค่อยว่าหญ้าต้องรู้จักกันอยู่กับข่อยข่อยก็รู้จักเพิ่นว่าซั่น
จ้า
คือก็สิเอากระโปงยางค่อยว่าเอาตัวว่าซั่นอยากได้ว่าซั่นเอออยากได้ก็เอาคนละเอาซองใบออก24อีหลี
อืม
กระโปงยางมันก็ใบละ4 บาทเอาก็เอาคนเคยอยู่นำกันเคยได้นำกันว่าซั่นอันความคิดของข่อยน่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้เพิ่นไปว่าซั่น โอ้ยแกแม่นฝันคักฝันคิ้ว
อ๋อ
เลี้ยวไป
คันเพิ่นให้มาตัวหนึ่งนี่บ่ผิดจักงวดแม่นบ่แม่
บ่ผิดเลย
เอาเพื่อ
หลายงวดแล้วนี่ติดมาติดมาตั้งแต่งวด51หุ่นเลขล่างแล้วก็มา50อีก
อืม
บ่ทันได้รับบ่ทันได้รับตาคำมาจาก เฮานอนใส่สมองใส่ความคิดเอามือมาจิ้มหัวเฮาแล้วก็ตบบ่าเฮาแล้วก็ไป
อืม อื
เฮ็ดเบาๆคล้ายๆว่าเบิ่งเจ้าของเด้อไปก่อนเด้อสินะ
ม จ้าจ้า
โอ้ยหม่องนี้แต่เก่าหั่นแต่พ่อแต่แม่ไผก็อยู่บ่ได้เด้อ
อืม
อยู่ใกล้ปง มาที่แรกโอ้ยเพิ่นบอกแกไปเอาหม่องอื่นเลขคันสูอยากได้เอาอยู่ลักโฉนดหั่นเพิ่นว่าโอ้ยวินเอาอยู่หั่นเลย
สิมี อืม
ทุกงวดเลยถูก4-5งวดเรียงกัน
อืม
คิ้วคือหยังนี่ยังว่าผีปงนี่คิ้วๆเด้อ
เพิ่นสิอยู่ตรงแม่อยู่สิมีสวนยางแล้วก็มีหนองน้ำแม่นบ่คะ
โอ้ยน้องน้ำเป็น400-500ไร่หุ่นน้องบ้านข่อยเขาเอิ้นน้องจันเนาะ
อ๋อ400-500ไร่มันเป็นอ๋อปู่ย่าพญานาคอ้าวแม่
บัดนี้ไปให้อัน เขาเจ้าอันดูอันนั้นให้ดูอีหยังก็นั่งส่งหั่นนะ
ค่ะ
ได้ปีหนึ่ง2 ปีแล้วเริ่มมีเงินแล้วบัดนี้ก็เลยอยากรู้จักว่าแม่นหยังอยู่นี่หมู่มาชวนก็เลยไป
ค่ะ
คนละให้เขาเจ้าดูให้เขาเจ้าเลยว่าโอ้ยว่าซั่นปู่อยู่ในหนองอยากมาอยู่นำลาวว่าซั่น
จ้า
แต่งขันฮับเอาเด้อว่าซั่นแล้วก็ปฏิบัติแบบนี้แบบนี้เขาก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นบอก
จ้า
เพิ่นบอกไปซื้อองค์มาแน่ เพิ่นว่าองค์หันเอาจังไดเอาสองเศียรเด้อปู่พญานาคเด้อ
อื
เอาสีดำเด้อปู่องค์ดำเด้อขึ้นมาหาหันว่าซั่น
ม อืม
บัดนี้เขาเจ้ารถบอกไทยพาไปหัน อย่ามาขอเลขน้ำข่อยเด้อบัดนี้เขาเจ้าว่าไปขอน้ำยายอันนี้ว่าซั่นฮู้จักเบิดว่าซั่น
อืม
พระเจ้าว่าอยู่ในหนองนี่หันเอ้ยมีแต่ทรัพย์สินสมเจ้าที่แกง สมมาคารวะเพิ่นถือบ่เอาเบิดบ่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นเป็นผู้รักษาประตูขุมทรัพย์ตัวนี้ว่าซั่นผู้นี้ว่าซั่น
อื
เจ้าละขอเลขนะเพิ่นงวดนั้นเขาเจ้าถามค่อยได้จะได้เลข70ออก70เลยว่าคนหัวว่าซั่น
ม อืมอืม
เลขบนออก06 106เลขล่างออก70ถือบัดทุกคนไปนำกันเลย
อืม อ้าวนนทิยาขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินกันนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ไม่ออกนามหรือแม่สวนยางนะคะ เลขล่างแม่นแม่นเพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นเนี่ยให้วิ่งศูนย์ล่างนะคะ เพิ่นบอกว่าวิ่งอยู่ในนี้มันจะมี0มี4มี5คือ04กับ05นะคะตัวกันคือ45นะคะเลขความฝันน่ะเป็นเลข4004มีแค่นี้นะคะมันก็ตรงกันอยู่แค่หางเดียวคือ4004นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของแม่ไม่ออกนามนะคะ